ໂອ້ ຕຽມເງິນໄປເທົ່າໃດ?
40,000.
ໃຊ້ພາສປອດເອົາເບິດແລ້ວບໍ່? ຢ່າລືມເດີ. ໄປເອົາ แทนแทนแทน ถึงแล้วประเทศไทย
แล้วบนที่เราฝากพี่ชัยนะ
แต่กิโลหอบ
ที่เราไอซุปซื้อมาฝาก
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ພໍ້ກັນດົນ ໄດ້ຂອງຝາກມາເລີຍເດີ ຈິລໍ ຕຳຂີ້ຂົວ ເປັນຈັ່ງໃດ ສະບາຍດີຢູ່ບໍ່ພີ່ໄຊ? ບໍ່ໄດ້ພໍ້ກັນດົນແລ້ວເນາະ ກັບຄຸນຈາ ສະບາຍດີ ຍັງນ້ອງບີມກັບນ້ອງເຟຣມເນາະ ບໍ່ທັນໄດ້ພໍ້. ກອດ ກອດ
โอ้ยจะเป็น
ໂອ້ຍ ປິດ ກ່ອນ ໄປບໍ່ໄທກັບເປົ່າ ໄປໄທປ້າລະເດີ ໄປບໍ່?
สบายดีนะ
ສະບາຍດີ ສະບາຍ ດີໄໝ?
สบายดีกล่องนะบ่าวค่ะเป็นไงนะบ่าวสิว่ายัง
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ສຸຂຸສຸຄົນເດີ ຍິນດີ ຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Bao soukคนอินดี้ພີ່ນ້ອງ
เอาเฮ็ด เอา สบายดี
สบายดีพี่น้อง
ມື້ນີ້ເຮົາຊິເດີນທາງໄປໄທເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໃນຮອບຫຼາຍຫຼາຍເດືອນດົນແລ້ວເນາະບໍ່ໄດ້ໄປໄທ ກໍຄືເຮົາຊິເດີນທາງໄປງານແຕ່ງເນາະ ງານແຕ່ງ ພີ່ແຄດພີ່ ນ້ອງ ຢູ່ທີ່ອຸບົນລາຊະທານີ ອຳເພີຕານສຸມເນາະ
อ่า อ่า
ຊິໄປກັບນ້ອງໆທີມງານເນາະພີ່ນ້ອງ ເດີນທາງໄປປະມານອາທິດໜຶ່ງນີ້ແຫຼະ ໄປ
อาทิตย์หนึ่ง
ແມ່ນ ງານແຕ່ງນະວັນທີ25ຫາວັນທີ26ເນາະພີ່ນ້ອງ 2 ມື້ ມັນມີມື້ແຕ່ງກັບມື້ກິນລ້ຽງນຳເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນວ່າ
ไปเฮิงแท้
ເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍໄປ ກໍ <laughs> ໄປຫຼິ້ນເລີຍເນາະ ໄປຫຼິ້ນໄປທ່ຽວເລີຍ ເພາະວ່າພີ່ໄຊເພິ່ນຊິພາໄປຫຼິ້ນນຳແດ່
อ่า
<laughs>
<laughs> สบายดีก่อน
สวัสดีป่าลูกหน่อยติ
ໄປ ສະບາຍດີ ບ່າວຊິໄປແລ້ວມັນສວຍເດີ
ไป
ໄປພີ່ນ້ອງ ຊິ ເດີນທາງໄປໄດ້ ໄປຫາສູ່ເອົາ ນົກ
ไป โชคดี อ่า
ນ້ອງຕີບນ້ອງອາ ໄປກັນເລີຍແມ່ <laughs> ບໍ່ໄດ້ພັກຈັກມື້ແລ້ວ ມັນເດີນທາງຕະຫຼອດເນາະ ດຽວເຮົາຊິໄປສູ່ເອົາສາວຕີບສາວອາ บักรอนมันมาเอาแต่บ่ โอ้ เดี๋ยวมาเอิ้นเอาสาวๆก่อน พร้อมเบิดแล้วบ่เลยเนาะ เราสิไปสามคน ตื่นเต้นเลยสิได้ไปงานแต่งฝั่งไทยพี่น้อง ตั้งแต่เกิดมาก็บ่เคยไปงานแต่งอยู่ไทยจักเทื่อเลย ตีบแล้วเหรอบ่ ไป เฮ็ดอีหยังกันน่ะ โอ้ สาวตีบ น้องอาโปแล้วเหรอบ่ น้องอาโปนี่นะ อาโป ไปยังกินข้าวแล้วเหรอบ่อาโป อาโปแล้วเหรอบ่ สายมึงแต่งตัวมามึงกำลังแต่งหน้าฮะ <laughs> มึงคือแต่งฮาโลวีน
โอ้แต่งามมึงอะ
<laughs> ไป เดี๋ยวเราจะไปสามคนเนาะพี่น้อง ซึ่งผมอย่างนั้น ซึ่งผมไปงานดอกงานแต่งเพิ่น
ตอนแรกวันหน้าสิไปหาผัวฝรั่ง
ที่เธอคืออะไร ป้าสิไปหาผัวฝรั่งว่าอีหล่ะ
ขอให้ไล่สักหน่อย
<laughs>
แบบนี้ฝรั่งมากจริงว่าแบบนี้
คนลาวเขายังบ่มัก
ใส่หน่อยได้สะ
<laughs>
โอ้ยกด
โอ้เกือบโอ
เอ้ยบูดีบ่ได้พัดเลยดิ
เกือบงามมากเลยพัดมันสิ
วันนี้เจ้าน้องเขาจะบอกว่ามันไปแล้ว
โอ้เล็บตีนวะนี่มันเป็นอองเต่า
หานี่ได้สร้างไงดิ
บูดี
<laughs> สิไปอุบล ไปขามมันสิสวยเหรอ
เอ้ยน้อยได้สิ
ขามเลย
ขายมาแหละ
มาแล้วแกเอ้ย
นี
อ้าวขายที่บ่
่
เออ
ขายที่
เอาเงินให้แม่เจ้าสิเนาะเดี๋ยวเราสิไปสามคนฮะ
ไม่อยากกิน
<laughs> โอ้เตรียมเงินไปเท่าไหร่
40,000
ใช้พาสปอร์ตเอาเบิดแล้วบ่อย่าลืมนะเด้อ
เอาแล้ว
ไปเอา
เรื่องอยาก
เอาแล้ว
<laughs> มึงสิผ่านตม.อยู่บ่อ่ะ
โอ้ยขอยังขี้ร้ายปานนั้นพุติแบบนี้แล้วฝรั่งมาก
<laughs> ย่านว่าเขาว่าโอ้ยนี่มันสิไปทำงานไปทำงานอยู่ไส
จะเห็นว่าตูเข้าไปตอนนั้นข่อยบ่ผ่านตะโมะ
<laughs> ตอนนั้นไปหอบน่ะเนาะน้องอาบ่ผ่านตม.
เขาให้จับมานี่เขาให้จับโต๊ะ
<laughs> เออ ไปหาอันพี่ไส้เห็นแหละเนาะตอนนั้นเนาะ
แม่น
ปลูกมันบ่คือบ่ตรงปกบ่
แบบ พาสปอร์ตน้องอามันเก่าหั่นเลยมันเก่าแหละมันยังน้อยๆตอนนั้นบัดนี้เพิ่นใหญ่แล้วเนาะมันก็เลย
เต น้อยๆ
บ่ผ่านตม.แบบ
ข่อย
เขาจนถามน่ะว่า
หลักอวัดไฟมา
อิหยังตม.เขาจนว่าอิหยัง เขาหันว่าข่อยหันสิพาพวกนี้ไปค้า เขาจนอันนี้จะมีเงินเท่าไหร่เพิ่นว่าตม.จะถามว่ามีเงินเท่าไหร่ดีแต่ถือเงินไปตอนน่ะ
ไปขาย
มันขาว
จกเงินออกมาให้เขาเจ้าเบิ่ง โอ้ โหมันขาวแล้วนี่นะข่อยอบผิวไปงานแต่งโดยเฉพาะเลยนี่
ข่อยคือกัน
เออเขาจะได้ ลาบ้านเขาแล้ว
โอ้ยคิดฮอดเด้
ปวด
ที่ดอดเลยอ่ะ
โอ้ยแม่เขาเจ้าเฮ็ดครัวเด้อบ่มีไผมาถ่ายคลิปเนาะ
ล้างทง
เขาเจ้าเฮ็ดครัวน่ะบ่มีไผมาถ่ายจ้าคนพี่น้องเฮาก็บ่ได้อยู่บ้านพ่อมื้อ
ล่าอีแม่แล้วแบบ
แม่สู้อากาศดีดีมาเฮ็ดจังซี่สู้ ลงสตอรี่
พ่อ พ่อเหรอ
บ้านเฮาก็ข้ามน้ำเลยตอนนี้เขากำลังเฮ็ดสะพานไม้ไผ่เนาะกำลังสิแล้ว กูแต่งโตคืออยู่บ่นี่ คือเนาะ คือเป็นคือ
ชื่อทง เออ
ซื้อธงมาฝาก ธงคือเจ้ามันก็เอาตัวเก่ามันโล ซื้อของมาฝาก
น้ำข่อยได้นี่น้ำกิน
กูเล่นกูซื้อแล้วนะ
น้ำกินข่อยว่าท่านมีผู้ใดมาค้นสัก
ผู้ใด
ได้เลย
ค่าเบียก ลาเบียกลางานแต่ว่ามีเบียกอยู่บ่เขามีได้เนาะ
มีแต่ว่ามีเบิ่งพออูหั่นเด้แต่ก็ล่าแล้วล่าแล้วแหละ
เออ ได้แล้วบ่ ไป เดี๋ยวเราสิเดินทางแล้วก็ให้อ้ายมาเอาเนาะพี่น้อง ให้ไอ้ดอนมาเอาให้ไอ้ดอนไปส่งเราสิเติมน้ำมันให้เราแล้วก็ อัน ให้เราพาไปส่งอยู่ที่ซองเมฆแล้วก็พี่ไส้สิมารับเนาะ
อีสุกุลาม
พี่ไส้ก็คือ
อูดี
<laughs> พี่ไส้ก็คือคนที่เรารู้จักตั้งแต่โดนแล้วเนาะพี่น้องรู้จักกัน เคยไปพ้อกันแต่เทื่อนึง ไปกรุงเทพกับทีมงานนี่แหละก็ได้พ้อกันแล้วก็เลยฮักแพงกันมาแต่โดนเนาะพี่น้องพี่ไส้เราก็ลีตลอด
แม่นพี่น้อง
ไปเจอกันเนาะว่า พี่ไส้บางคนอาจจะบ่ฮู้เนาะว่าพี่ไส้เป็นไผเดี๋ยวเราสิ
ตอนคอยถ่ายคลิปล่ะเดี๋ยว
ได้ฮู้กันในคลิปนี้ล่ะพี่น้องเอ
ตอนกูถ่ายคลิป้ล่ะอีมิวอีบู
ยเดินทางมา
อีมิวลุกขึ้นมาปู
โต๊ด
<laughs>
<laughs>
ดีอาตรงไหนว่าแหลม
ขาเนาะ ขารถโอ้ทำงานอยู่ไสอีหล่ะ
ญี่ปุ่น
<laughs> ญี่ปุ่น
ไปสวนหมักหน้าวด้วยนะว่า
ไปสวนบางละวะฮะ
เดี๋ยวนี้เขาเก็บ
ไปสวนบางนาด
กาแฟมันเบิดแล้ววะยามนี่นะ
เบิดแล้ว
มันกำลังสุกตียามนี่นะ
ไปเก็บบักหน้าว
โอ้เก็บบักนาว
บ่สุไปจังมือไปไทย
โอ้ยสุภาพไม่ทำไมไปทีนี้เอามาแล้วค่ะไม่ทำไปโตต้องสบาย
ตอนนี้กำลังเดินทางไปเนาะพี่น้อง ให้อ้ายไปส่งคือเก่า
สบายดีเด้อพี่น้อง
แล้วเติมน้ำมันให้อ้ายเนาะ
เติมมันก็ซื้อน้ำให้เรากินมาตั้งนานวะ
บ่มีรถ
<laughs> แต่อีตนเอา
เอาไอ้เจ้า จะพึ่งไอ้เนาะไปพึ่งไผซาโบ ไปเจอกันอยู่ที่ด่านช่องเมฆเลย ตอนนี้เขาก็ปั๊มบัตรไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
โอ้ยเสียแล้ว
เขาจะข้ามไปฟังไทยแล้วบัดนี้นะ ไอ้ดอนเนาะมาส่งแล้วก็น้องน้อยๆแล้วก็เอื้อว่านพี่น้องเอื้อว่านแล้วมาเบียกเลยไปข้ามมาทางนี้สุ นี่แต่ของฝากเลย พี่ใส่แล้วว่าเรามักอันจิหล่อเนาะดีแต่มีพี่น้องเอ้ยจิหล่อ แล้วว่าเรามักหลาย
มักแห้ง
ว่าสิเอาอันปลารสไว้ให้เราถามเราตอนนั้นว่าก็ย่างเลยแล้วว่าบ่มักมักแต่จิหล่อกับจุจี้แล้วว่า ก็ได้รู้ได้จิหล่อโชคดีปะ กับเบียร์เนาะเบียร์ไปฝากทางนั้นนำ ถ้ามีคนมักหั้นนะ ไปเดี๋ยวเราสิ ไปปั๊มบัตรแล้วก็ ให้พี่เรามารับอยู่ทางนั้นเนาะ เพิ่นตรวจบัตรอยู่บ่เนี่ย เพิ่นอาจจะบ่ได้ตรวจเย้ ทางออกไปไทย ไปเอาให้งานแบบถูกต้องจึงปลอดภัยเลย นี่พี่น้อง ด้านนี้ก็สิแบบย่างข้ามมาเลยบ่ได้อันนี้ เพิ่นว่าบ่ได้หยังบ่ได้ขี่เรือข้ามหั้นนะ ปกติแบบแต่ละร้านจะแบบส่วนหลายจะมีแต่แบบด่านข้ามน้ำคลองเนาะ ด่านช่องเม็กสิเป็นด่านแบบดินต่อแผ่นกันพี่น้อง นี่ ตอนยังหน่อยคือว่าสั้นๆได้สิข้ามตัวนี้ ก้าวขึ้นเครื่องบินใจสาวสำน้อยคอยห้ำห้องโอ้มืดอะไรเฮ้ย ขอบใจไอรอนเนาะมาส่งโอ้มืดได้มืดดี
ลืมขอบใจเลย
ไปงานซุก มืดไร ต้องท่าทางนะ ไปปั๊มบัตรทางไทยแล้วก็เจอกันอยู่พุ่นเลย แทนแทนแทนถึงแล้วประเทศไทย
ถึงแล้ วอุบลราชโอ้เออ
ไปไซต่อละบัดนี้ ยังไปเซเว่นไปเดี๋ยวให้พี่ไส้ไปรับอยู่หันเนาะ
ปฏิเขาจะไปซื้อไพเมอร์เลยตีไพเมอร์ไปเซเว่น
เดี๋ยวคอยนัดกับพี่ไส้โทรหาเราเนาะจักเราอยู่ไส พี่ไส้มารับเอาพี่น้องก็เลยว่า อันสำบายแน่เนาะเดินทาง อ้ายมาส่งแล้วก็พี่ไส้เพิ่นมารับเลย ข้ามมาฮอดละเลยส่องเม็กส่องเม็ก
เหยียบเครื่องรถ หัวยังรู้เว้ย
<laughs> อยู่นี่ สบายดีบ่เห็น คือว่าจอดแล้วนี่ สบายดีพี่ไส้
สบายดีพี่ซ่า
นี่ ของฝากเห็นว่ามา
เขินรถ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถพี่น้องขึ้นรถ ปลดล็อกเด้อ
ไอ้ซุก
ขึ้นรถขึ้นรถ เบิดกันอยู่บ่แหละเนาะไม่แต่พวกกระเป๋าอันนี้ ต้องไปแวะเซเว่นก่อนเลย
ไปทางหลังบ่ เอาไว้ทางหลัง
ไปทางหลังกันเลย
สบายดี เห็นแนมหาอยู่
ว่าอยู่ โอเค เอาไว้นี่
เอาเบียร์ของมา
ไปหันในตีบก็ได้ไปหัน
ไอ้พี่น้องฝากพี่ไฟนะ
แต่กิโลหอบ
พี่น้องไอ้ซุกซื้อมาฝาก
โอ้บ่ได้พอกันโดน ได้ของฝากมาเลยเลยจิรอจำที่ขัว นี่แวะเซเว่นดีนี่บ่ พี่หน่อยมันว่าสิอันนี้ไปแวะทางไหนก็ได้ เย้มาเจอกันแล้ว
ไวเนาะ
พอดีเลยพอดีลงมาหอด
พอเรางาน ไอ้สุกบ่จืด
ถึงปีแล้ววะที่บ่ได้พ้อกัน
บ่ทันได้ถึง
ถึงบ่พี่ใส่ เกือบปีเนาะ มารับอยู่ช่องเม็กเลยพี่น้องเอ้ยสะดวกสบายหายห่วง
ถึงแล้ว
บ่ได้ลืมหยังติเฮา
บ่
บ่ทันได้ดื่มด่ำบรรยากาศอยู่ช่องเม็กซะเนาะฮอดมาขึ้นรถเลย
ว่ามาสิพากันถ่ายหูเลย
กำลังว่าสิพากันนี่ เลาะหาไปถาแล้วอยู่ไสน้อคิดว่า
พี่ชายมาหัวตะเฮงแล้วบ่
ยางออกตลาดรอบนึง
ตลาดรอบหนึ่ง
เมื่อกี้เอ๊ะสิพาขี่รถหล่อวะ
เออ
โอ
มันก็บ้กไก่นะไก่
ย ถึงฝั่งไทยแล้วทุกคน
แวะวัด ภูผาอยู่ยังไปแวะ
ทำงานหยังบัดนี้นะ
ฮะ
บ่มี
ย่าจะไปเก็บบักนาว
ข่อยสิไปล้างจานให้พี่ชายก็พอ
งานแต่งวัน
เขามี
พอได้กินข้าวแลง
ที่ 25แม่นบ่ครับ
เขามีแม่ครัว ล้างจานพอ แวะใส่
จะเดินทางต่อเนาะ
คุณเอาโปรแวะวัดอยู่บ่เอาโปร
ฮะ
แวะวัดภูผาอยู่เหรอ
เออบ่เคยไปจักเทื่อมันสิบ่ฮ้อนบ่
บ่เคยไป
ฮะ
สิบ่ฮ้อนบ่ไปติ
ทางผ่าน
ผ่านมาแต่บ่เคยเข้าไปจักเทื่อ
มันอยาก
โอ้ย
ตอนนี้เราสิไปวัดภูผาเนาะพี่น้อง เพราะว่า
ภูพร้าว
ทางผ่านพี่ใส่เราพาเขามาแวะ
ไปออมทางหนาแล้วก็ออม
เสียเงินอยู่บ่ค่าเข้านี่ บ่ได้เสียติเนาะ
ว้าวงามอีหลี ถ้าจะเห็นมางามเลย
อุ้ยหมาผม
วัดเฮืองแสงกันแต่ว่ามันเรื่องแสงอู้มา
ใช่
สูบมาเด้อ เห็น
นั่นมันคือจังซี่เรื่องแสง
มาตัวนี้มันคืองานแต่มาเห็นอยู่ปากซองมาขี้กาก โอ้ขี้กากคือกันนั่นอยู่ทางหลัง
มันติดน้ำน้ำบ่ค่ะติดแม่น้ำ
อะไรหมาน้อย
อู้
เอา
สุดยอด
งามนี่เด้นี่เด้นี่เด้โอ้ข้อยเห็นเข้ามานี่นะ
ทางนั้นเป็นประเทศลาว
ที่จอดรถ
จอดไล่ที่เนาะอยู่นี่เนาะ
จอดบอกผมบ่มีโฮมมาจอด
เขาจะเห็นได้ผม
มันเป็นนี่น่ะบ่
อันนี้
นี่อยู่
มันมีมันพังลาวบ่เหมือน
พัง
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 ทางอะไรทางละเออทาง
ฟัง พังละ
อย่าบูดี้อย่าบูดี้ฉันเบา
ฟังละ
ไปหอดแล้ว
เป็น
ออดแล้ว
แบบ
เออ โอ้
ใช่แบบ
แบบแตก นี่มาเจอกันแล้ว
ใช่ไหใช่กระถือไป
พี่ ยังเกาะ
ตอนที่ใส่เอาไหไปใส่กระถือไป
นั่นเหรอ เป็นจังไดสบายดีอยู่บ่พี่ใส่บ่ได้พ้อกันล้นแล้วเนาะ กับคุณจ๋าสบายดี
พี่ใส่สบายค่ะ
ยังน้องบีมกับน้องเฟรมเนาะเขาทันได้พ้อกัน
ปิดไปเนี่ย
ไปไปไสต่อบัดนี้มันคือแดดแท้
ไปไหว้พระ
ໄປນ້ອງອາ ໄປຫາໄຫວ້ພະເຮົາ
หมาไล่โตดิอู้เตะค่ะ
ມາວັດພູພ້າວເນາະ ເອີ ງາມว่ะ ຊິເປັນວັດແບບເຮືອງແສງ ເຫັນເຂົາເຈົ້າຖ່າຍລົງໃນ TikTok ຢູ່ ເຫັນບໍ່ ຍາມກາງຄືນມັນຊິເຮືອງແສງ
บ่เห็นข่อยบ่ได้สู้เห็นปานใดเห็นแต่ในคลิปยูทูบเบอร์เขาถ่ายพวกเอื้อยนะ
ໂຕຫຍັງນີ້ ກິນນາລີບໍ່
บอกไปเด้อ
ໂຕຫຍັງຊະ
ถือแต่ซึ่งนกยูง
ຄຸດ ຄຸດກັບນົກຍູງ ປ້າ ເຂົາໃຫ້ຖອດເກີບອາ
ถอดรองเท้า
ຊິ ບໍ່ໝິນຕີນ <laughs> ກະລຸນາຖອດເກີບ
ได้วันได้วันเรื่องเสียง
ข้างหลัง
ນີ້ເດ້
เรื่องอะไรจังไง
ນີ້ລະ
มันตัวนี้มันคือนั่นสิเรื่อง
เว้ย
<laughs> ຕົກໃຈແບບດຽວກັບອີຕີມເລີຍ
เรื่องจังไดคือบ่มีดอกไผ่อยู่นี่
<laughs> ອີຕີມນີ້ມັນເຕີມຝຣັ່ງເສດໃສ່ໄດ້ອີຕີມ
นี่แหละเราเดือมนี่
อ้าสวยอีดีอโป
<laughs> เหยียบไหลบ่นี่ เหยียบไหลเนาะ โอ้ มันเดือมน้ำนี่ล็อกซั่นนะ
ประเทศลาวเขาเตียว
นี่นะ
แม่นมันเป็นบาทอิหยัง
ไปเบิ่งตอนนั้นฝั่งลาวจังหวัด
ใส่
บ่มีลาวบ่
อันนั้นแขวงหยังของลาวบ่แม่นลาวติตัวนี้เขื่อนอันนั้นติ
น้ำโขงน้ำมูล
เขื่อนสิรินธรติตัวนี้นะมันบ่แม่นฝั่งลาว <laughs> เขื่อนสิรินธร
บ่ฝั่งลาวนี่เอาไป
อ้างบ่ฮ้อนบ่
บ่
เข้ามาวัด
มันเป็นพลังอาบแดด
โอ้คักอยู่มันเป็นแสงญ้อนหยังวะเขาเปิดไฟบ่
บอกว่ามันสี
เป็นสี
พูนเบื้องนั่นพูน
อ๋อ
ทะเล
ทะเลน้อย พัทยาน้อย อ๋อ วัดภูพร้าว
ผมมาครั้งแรกเลยนี่
ครั้งแรกคือกันแล้วบ่ทันได้แวะจักเทื่อ
เขาผมเลย
เพราะว่าอยู่มันคือบ่มีร่ม มันต้องมายามแลงเนาะแบบว่ามันสิเย็นเนาะติไปพี่น้องหาเข้าร่มก่อน
อืมว่าทอแดดทอประเทศลาว
มันร้อน เขาเจ้าเม่นว่ามีลอยกระทงลอยกระทงอีหยังอยู่อุบลนี่
วัดลอยกระทงไง
เอาบันเพ็ญเดือน12
โอ้
ไหนลอง
มันเหาะแล้ววะนี่วันที่เท่าไหร่
แต่ว่าวันจันทร์อย่างเงี้ยวะ
วันจันทร์นี่นะ
เออแล้วที่ส่งสาวๆเออหน้า
หือ
พอจะได้เป็นซ้ำ
ผมก็เคยมางานลอยกระทงอยู่ไทยจักเทื่อเอ็นแต่เป็นแห่ไหนก็
ข้อยเคยเบิ่งปีกายข้อยไปอิหยังวะไปอิหยังขอนแก่นนะใหญ่ๆลอยกระทงอยู่มอขอนแก่น นี่เด้นี่มีร่มล่ะ แต่ว่าคือเงียบคือบ่เห็นครูบาจักองค์เพิ่นอยู่ซะบ่มีครูบาบ่นี่
บ่เคยเห็นคือกัน
เฮ้ย
โอ้ อะไรเนี่ยเห็นซองเมกเลยนะ
เออ คว้ากับหูเลยมันมีน้ำนี่
เออไกลๆเนาะ
คิดว่ามันเป็นผู้เป็นหยังกันนี่กันเดียว เออ
แนมเห็นผู้สลาวว่าอา
ไม่พูดสลาวจ้ะ
เห็นผู้สลาวอยู่แถวนั้นผู้
ไม่ได้จอมจอม
ชายแดนลาวไทยอยู่นี้ขอยังบ่ทันเห็นเทื่อ
แสดงว่ามันก็บ่ไกลเนาะ
แม่นนะใส่แดนดาวไทยป้า
ลงมามันมีโตแค่
ติอย่างเดียวแล้วมันแดด <laughs> มันคือบ่มีห่มใหม่แน่นอนอันนี้เนาะพอได้คักเนาะ
เนี่ยไอ้ซุปนะตอมอสั่งมือ
โอ้พี่น้องเนี่ยไปทางนั้นมันสิเห็นด่าน ซองเมกกับด่านวังเต่าเนาะฝั่งลาวเชิญวังเต่า ฝั่งไทยเชิญซองเมกเนาะ
พูดดุนี่มันบังหมู่บ้านเนาะ
โอ้ฝั่งลาวได้เบื้องนะ
ทางน้องไฮโย
ลงไปทางนะ
ได้ลาซองมี
ไปไอ้ซุปปะ
เอาไปครับ
สลังไฮโย
เด้ พระ
สบายด้วยค่ะ
<laughs> มึงขอพรอิหยังอาบางหนึ่งนี่
ขอให้สวยขอให้ได้สามีเป็นฝรั่ง
<laughs> ให้พี่สายหาให้ติ
โอ้ยอะไรกลัวกับบาทอีอา
โอ้ย
ไปอยู่นะ
<laughs> ขอให้ได้ขอให้โดนนี่อ่านวะเออถ่ายว่านี่ตีมอานี่มันสิถ่ายให้มา
มาที่ไทยหายสามคนไป
ขยับตา
เอากล่องมา
เอาไปถ่ายพี่ใส่สิถ่ายให้ เอานี่เขากล่องอยู่นี่
อยู่
สิบ่แล้วมาเบิ่งรูปที่เราถ่ายเบิ่ง อย่าเฮ็ดจะปุอยู่บ่จัก ใส่ <laughs> คืออยู่
ยี่ตาวะอิ้ว
ไก่อยู่มันบ่เห็นปานใดมันบ่เห็น
มันต้องว่าแบบตอนแรกๆเนาะมันจังสิคักเนาะ
ตรงนี้ตา
ถ่ายรูปจังงาม วัดภูพร้าว
ไปทางไหนก็ได้ไปทางนั้น
ไป
มาแล้วบ่
เฮามาหาเลาะตากแดดลิ้นเนาะ
ตากแดดเด่นไอ้ซุปแล้วมาอาบแดด
เธออุตส่าห์ว่าโอมา
บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาว
โออยู่ประเทศลาวใส่สิขยะเอาว่าเถอะ
อุตส่าห์ใส่เสื้อแขนยาวเพื่อมางานแต่งอย่างดีเลยนี่
เพื่อมาอาบแดดที่ไทย
ใส่เสื้อแขนยาวสี่หาสัตว์จนหายใจบ่ออก
คือว่าเป็นข้าใส่ขี้หมูเป็นอะไรขาวหมดละ
คีบโอ้คีบบันดลน่ะบ่
ไปยุ่งใหญ่
โอ้ยบ่ขาวบ่ขาวห่วย
อุ้ย
เท่เดา
มีหล่นช่องเถื่ออะไรพี่ใส่ อีตีบนี่มันเติมฝรั่งหมดแล้ว <laughs> ฝรั่งเศส
อีอาแห่งฝรั่งเศส
มึงนั่นแหละฝรั่งเศสสองคน
ตีได้เหรอ
ฝรั่งสีหนูไปเอา
ไปตีมาหอบไปตี
ไปตีไหม
กล่องขอพรไป
ตีบ่
เออไป
ขอพรจังตีบ่
ร้านซับสู้ร้านซับ บ่ฮอดจักเทื่อนี่นะ
สาธุเด้อขอให้หมื่นซับก็พอเดี๋ยวพอได้สด
<laughs>
จ้าเด้อขอให้ยูทูบเบอร์ข้าพเจ้าไล่ทั้งหลานสับเออหมื่นหมื่นสับ
เฮ้ยกูเคยอยู่ตาของเขา ดังอะไรเฮ้ย ดังโพด
สาธุเด้อขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆคนรักคนหลง
บาทเดียวบ่ บาทเดียวบ่
ขอให้
เป็นดัก
ถึงแสนซับสไครต์ไปได้ตั้ง
ขอร้ายขอดีบาปละอีนึง เออนะ
อืม
มึงก็สิลอง <laughs> ว่าคำมึงจะให้ล้านซะมึงต้องให้กูเคาะหัวมึง
บ่ก็แตกแล้วเนาะ
ขันมันบ่แตกมันนะ
ขอลังๆบ่ ขอใหม่อะไรบ่
แสบประตู ขอไม่ติด
ไปต้องท้ามันขาวผู้เดียวมันขอผู้เดียวมันต้องท้า
นี่คือทาง ไปไปไป เคาะอะไรให้จังไรบัดนี้ ไป มาส่องกระจก เบิ่งกันนี่
บ่เห็นสับ
เพราะมันช่วยได้
เห็นแต่ผีมันก็ว่าเดียว
ไปส่งมา
ส่องลงไปเห็นแต่ผี
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปหากินข้าวเนาะคลิปนี้เราก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เลยเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวพ้อกันกับพี่ใส่ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้องฝากเบิ่งโฆษณากดติดตามกดไลค์ให้หน่อยเด้อ บ๊ายบายบ๊ายบายนะพี่น้องชาวลาว
เอาอย่าตีนอย่าตีน
บ๊ายบาย
ขอโทษ
เดี๋ยวก็ไปติดตามต่ออยู่ช่องข่อย
ไปติดตามต่อที่ช่องน้องอาเลย
จังหัวใจละ
อุ้ยยื้อบ่
<laughs> บ่ยื้อ
ส่งน้องอาหัวใจละ
บูดซื่อๆ